ผมกำลังนอนเล่นเพราะไม่มีอะไรทำ
เวฟเวฟเวฟอยู่บ้านไหมวะ
ฮะจู่ๆผมก็ได้ยินเสียงเหมือนมีคนเรียก เสียงใครมาเรียกวะ แป๊บนึงครับผมเดี๋ยวออกไปดูก่อน ใครวะ เอ้าลีโอเพื่อน มาไงวะเนี่ย ตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นใครมาเรียก ที่แท้ก็เพื่อนสมัยเรียนด้วยกัน มีอะไรวะลีโอวันนี้มึงมาหากู
ลุงกูบอกว่าให้กูหาเพื่อนมาทำงานด้วยวะกูเห็นว่ามึงว่างงานกูเลยมาหามึงเนี่ย
เออลีโอแล้วงานที่มึงว่ามันคืองานอะไรวะ
ลุงกูบอกว่ามันไปเป็นเฝ้าดูแลไอ้ประภาคารอะไรนี่แหละ
โอเคพอดีเลยว่ากูจะได้มีงานทำแล้วตอนนี้กูขอไปเปลี่ยนชุดก่อนนะ
โอเคเพื่อนเดี๋ยวกูนั่งรอ
อะไรวะนอนเล่นเฉยๆก็มีงานมา โอเค เปลี่ยนชุดเรียบร้อย ไปออกไปข้างนอก มาแล้วเพื่อนไป
เดี๋ยวกูไปรอมึงอยู่บนรถนะ
โอเคโอเค ตอนนี้กี่โมงแล้ววะเนี่ย4 โมงกว่าแล้วนี่หว่า
มา
เออแป๊บนึงแป๊บนึงกูใส่รองเท้าก่อน
เว็บ
เอ๊ะมึงจะรีบไปไหนวะเนี่ย เออแล้วกูอยากรู้ว่างานมันต้องทำอะไรบ้างวะ
ไม่รู้อ่ะแต่ลุงกูจะบอกอีกที่หนึ่ง
งานอะไรวะเฝ้าประภาคาร
เอ้ยอย่าคิดมากนะกูก็อยู่เป็นเพื่อนมึงอยู่นะ
เพื่อนผมก็พาผมขับรถออกมาได้ไม่นาน ขับมาถึงแล้วบ้านมัน โอ้ยลงรถ
มานี่เวฟแต่กูพาไปถามดูว่ามันคืองานอะไร
โอเคสวัสดีครับคุณลุง เออหวัดดีหวัดดี นี่เลโอ นี่เพื่อนใช่ไหมที่ว่าจะพาไปทำงานด้วยกันน่ะ
อ๋อใช่แล้วครับ
อ๋อ คืองานมันก็ไม่ค่อยยากเท่าไหร่หรอก เองก็ไปทำกัน2คนนั่นแหละ เฝ้าสอดส่องดูคน สอดส่องดูเรือนี่แหละบนประภาคาร ตอนนี้มันก็ใกล้จะ5 โมงแล้ว งั้นพวกเองก็รีบไปก่อนเลย เดี๋ยวมันจะค่ำก่อนนะครับลุง งั้นผมไปก่อนนะครับ
ไปเวฟสิรถ
เออกูรู้อยู่ มึงจะรีบไปไหนเนี่ยลีโอ เออดีว่ะงานครั้งนี้ มีเพื่อนร่วมทำงานด้วย โอ้โหลีโอ มันอยู่ไกลขนาดนี้เลยเหรอวะ
มันก็ไกลอยู่แหละสุดๆขอบกรอบทะเล
กูนั่งไปนั่งมากูก็รู้สึกง่วงเหมือนกันนะเนี่ย
นี่ไงเวฟนี่ไงเวฟถึงแล้ว
โอ้โหขับมาตั้งนานกว่าจะถึง
เดี๋ยวหัวจอดรถไว้ตรงนี้แหละ
โอ้ยบรรยากาศแถวนี้มันมีแต่ป่าจังเลยวะ เอ้ยลีโอเขาให้จอดรถตรงนี้ได้เหรอ
ได้
แล้วงานกูต้องทำอะไรด้วยเนี่ย
เพื่อนกูมีเรื่องจะคุยกับมึงอย่างนึงว่ะ
เออเรื่องอะไรอีกวะไอลีโอ
คือวันนี้สาวนัดกูให้ไปกินข้าว
เออแล้วทำไมวะ
ก็คือมึงต้องทำงานอยู่ที่นี่คนเดียวนะ
เอ้าทำไมเป็นอย่างนั้นวะ เดี๋ยวลุงมึงก็ด่าหรอก
ไม่ได้หรอกเพื่อนมึงก็อย่าบอกลุงกูดิเนี่ยตอนกูมาเว็บนะเราอยู่ตรงเนี้ย
เออกูเห็นแล้วกูก็รู้อยู่
มึงก็ต้องเฝ้างานอยู่ตรงนี้ถึงพรุ่งนี้เช้าอ่ะเดี๋ยวงานมึงโชคดีนะเพื่อนเดี๋ยวกูไปหาสาวก่อน
เอ้าอะไรวะ อยู่ดีๆก็ทิ้งกูเฉย โอ้โห เพื่อนคนนี้ติดหญิงอีกแล้ว แล้วมันไปจริงด้วยนะนั่นน่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวลองขึ้นไปดูตรงนู้นก่อนมันมีอะไรบ้าง งานเนี่ยทำอะไรบ้างก็ไม่บอกเลยบอกให้แค่มาอยู่บนนี้ ข้างล่างฝั่งนี้โคตรโล่งไม่มีอะไรเลย เดี๋ยวขึ้นไปข้างบน ใช่ประตูนี้ไหมเนี่ย น่าจะไม่ใช่ น่าจะข้างบนนะ นี่แหละประตูนี่แหละ เดี๋ยวเข้าไปดู โอ้โห เข้ามาข้างในต่างจากข้างนอกเลยนี่หว่า ส่วนตรงนี้ก็เป็นห้องน้ำมันนะ มันก็ไม่ใหญ่เท่าไหร่ โอเค งั้นตอนนี้เดี๋ยวขอขึ้นไปดูข้างบนก่อน โอ้โห บันไดไต่ขึ้นเป็นไม้ด้วยอย่างสูง แล้วก็เหมือนฝั่งนี้มันจะเป็นพวกกล่องเก็บอุปกรณ์เฉยๆอะนะ ไป งั้นไปเช็คข้างบนอีก ปีนขึ้นไปข้างบนต่อ อึบ โอเค ขึ้นมาข้างบนละ ดีนะที่เป็นคนไม่กลัวความสูง ข้างบนตรงนี้ก็ไม่ต่างจากอันข้างล่างเลยนี่หว่า ตรงฝั่งนี้มีตู้โทรศัพท์ด้วย แล้วก็ทีวี เฮ้ยนี่อะไรวะเนี่ย กฎการทำงานเฝ้าประภาคาร ฮะ เดี๋ยวนะ ปกติมันจะเป็นกระดาษไม่ใช่เหรอวะ เดี๋ยวงั้นเราขอลองอ่านดูก่อน กฎข้อที่ 1 ทันทีที่ถึงเวลาเย็น คุณจะต้องล็อกประตูและหน้าต่างทุกบาน และเมื่อหลังจากเที่ยงคืน อย่าออกจากประภาคารจนกว่าจะถึงตอนเช้า กฎข้อที่ 2 ห้ามโทรศัพท์หรือรับสายใดๆ หลังจากเวลา2 ทุ่ม แม้ด้วยว่ากรณีใดๆก็ตาม กฎข้อที่ 3 คุณต้องสังเกตไฟประภาคาร อย่าให้ดับและต้องเป็นสีเขียวอยู่ตลอด พยายามดูไฟให้สว่างตลอด ในทุกกรณี กฎข้อที่ 4 คุณอาจจะได้ยินเสียงร้องให้ช่วยเหลือ ดังขึ้นมาจากข้างล่างประภาคาร อย่าใส่ใจมันและอย่าตอบกลับใด ๆ และอยู่ข้างในอย่างเงียบๆ ขอให้คุณโชคดี อ๋อโอเค เข้าใจละ เดี๋ยวนะ เอ้ย ตอนนี้มันกี่โมงแล้ววะ ยัง6:42 นาทีอยู่เลยนี่หว่า เดี๋ยวงั้นทำตามกฎข้อแรกที่มันบอกไว้ก่อน เช็คปิดประตูหน้าต่างให้เรียบร้อย เออ มันแต่ละบานมันก็น่าจะปิดแล้วนะ แล้วไอ้ตรงนั้นมันใช่หน้าต่างไหมวะ ทีวีนี้ก็ไม่มีสัญญาณอีกเอ้ย แล้วอันนี้มันปุ่มป้ายอะไรวะเนี่ย อย่าให้ไฟดับ อ๋ออ๋อรู้ละ เดี๋ยวงั้นตอนนี้ขอลงไปเช็ค เออไปเช็คดูข้างล่างก่อนประตูหน้าต่างปิดหมดหรือยัง ข้างล่างแต่ละอันประตูแล้วก็หน้าต่างนี่มันปิดหมดแล้วนะ เออแล้วหน้าต่างฝั่งนี้ล่ะ โอ้โห มันเข้าไม่ได้วะ มันเกะกะบันได โอเค ดูเหมือนว่าหน้าต่างข้างในนี้จะปิดหมดแล้วนะ อุ๊ย ตอนนี้ปวดเยี่ยว เดี๋ยวขอไปเข้าห้องน้ำก่อน มาทำงานที่นี่ก็ลองใช้ห้องน้ำดูเลย ครั้งแรกในชีวิต โอเค เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวขอขึ้นไปดูข้างบนก่อนนะ มันเหมือนมีป้ายคล้ายๆอยู่ชั้นบนเลยแฮะ ใช่ป้ายการทำงานไหมวะ อ๋อ ไม่ใช่ เออ งั้นตอนนี้ขึ้นข้างบนไปอีกก่อน โอเค ขึ้นมาแล้วข้างบนเรียบร้อย เออ แล้วจะทำอะไรต่อดีวะตอนนี้ เดี๋ยวงั้นขอดูเวลาอีกรอบก่อน ตอนนี้กี่โมงละ เฮ้ย เร็วจังวะ ตอนนี้ 1 ทุ่ม 1 นาทีแล้วนี่หว่า แต่ตามกฎข้อแรกมันบอกว่าห้ามใช้โทรศัพท์ช่วงหลัง2 ทุ่มขึ้นไป โอเค งั้นเราหาเล่นโทรศัพท์รอเวลาดีกว่า ผมว่าจะดู YouTube ดู TikTok แก้เบื่อรอไปก่อน ผมก็ได้นั่งเล่นโทรศัพท์ไปเพลินมาก ตอนนี้ก็เป็นเวลา1 ทุ่ม 59 นาทีแล้ว โอเค งั้นทำตามกฎ เวลา2 ทุ่มมันไม่ให้เล่นโทรศัพท์เพราะอะไรวะ เออช่างมัน เดี๋ยวลงไปหาเดินเล่นข้างล่างดีกว่า อึบโอเค ลงไปหาเดินเล่นข้างนอกดีกว่า โอเค ออกมาข้างนอก โอ้โห แป๊บเดียวมืดแล้วนี่หว่า ตรงนี้ที่นี่มันก็ไม่มีแสงสว่างให้ด้วยสิ โคตรมืดเลย ตอนนี้มันยังไม่ถึงเที่ยงคืนมันก็ลงมาเดินเล่นได้อยู่มั้ง โอ้โห วิวทำเลตรงนี้ดีมากเลยนะ ถ้าเกิดมาถ่ายรูปตอนเช้าที่นี่ ข้างในห้องประภาคารนั้นก็ไม่มีไฟฉายหรืออะไรให้พกติดตัวมาเลย ว่าจะใช้ไฟฉายโทรศัพท์แต่แบตโทรศัพท์ก็น้อยอีก เก็บแบตโทรศัพท์เอาไว้ดูเวลาดีกว่า โอเค ตอนนี้เดินเข้ามาตรงที่เพื่อนมันมาทิ้งเราละ โอ้โห มีตั้ง 3-4 ทางจะเดินไปฝั่งไหนดีวะ งั้นก็เดินมาฝั่งนี้ก่อน โอ้โห ทั้งหญ้าทั้งดอกไม้อะไรอย่างรกเลย เออ ที่นี่ก็มีต้นกล้วยอยู่นี่หว่า มาข้างหลังฝั่งนี้เป็นภูเขา เออทำเลแถวนี้ก็ดีอยู่นะ ถ้าเกิดถางหญ้าออกอะสามารถมานั่งตั้งแคมป์เล่นที่นี่ได้เลย ผมก็ได้ถ่ายรูปในป่าเล่นไปนานมาก และผมก็คิดว่าจะกลับขึ้นไปบนประภาคารเลยดีไหม แต่ข้างล่างป่าตรงนี้ลมก็เย็นดีนะ ข้อเสียคือมันมืดครึ้มๆไปหน่อย พวกต้นไม้มันคงเยอะแหละ จะไปหาถ่ายรูปดอกไม้ที่ไหนเล่นต่อดีวะ อุ้ยเดี๋ยวนะ เมื่อกี้เหมือนได้ยินเสียงอะไรเลยวะ ขอไม่อยู่ละ ไม่รู้ว่ะ เผื่อมันเป็นสัตว์ป่า ขอกลับขึ้นไปบนประภาคารดีกว่า เผื่อมันจะเป็นสัตว์ตัวใหญ่ เดี๋ยวมันอาจจะเป็นอันตราย ยิ่งอยู่คนเดียวด้วยเนี่ย โอเค มาถึงประภาคารละ เขาน่าจะติดไฟแถวๆนี้ไว้ว่ะ โอเค กลับเข้ามาข้างใน รู้สึกสว่างขึ้นเลยว่ะ เออ ดังนั้นตอนนี้ขึ้นไปอ่านกฎข้อต่อไปไว้เลยดีกว่า เอ้ยชึบ โอเค ขึ้นมาข้างบนละ ปกติเขาจะเขียนการทำงานไว้ในกระดาษนะ อันนี้มาเป็นกระดานเลยเนี่ย มาโอเค กฎต่อไปข้อที่ 2 ห้ามโทรศัพท์หรือรับสายใด ๆ หลังจากเวลา2 ทุ่ม แม้ด้วยว่ากรณีใด ๆ ก็ตาม โอเค ง่ายข้อนี้ไม่ให้เล่นโทรศัพท์ เดี๋ยวขอเปิดเช็คดูเวลาก่อนตอนนี้มันกี่โมงแล้ววะ ตอนนี้5 ทุ่มแล้วนี่หว่าจะทำอะไรดีวะ ตรงนี้มีแค่ทีวีอันเดียว ไม่รู้ว่าดูได้ไหม มันน่าจะได้แหละ เดี๋ยวขอนั่งดูไปก่อน มันคือรายการอะไรไม่รู้มันขึ้นมาผมก็เลยนั่งดูแก้เบื่อเอ้ยเดี๋ยวมีเสียงแจ้งเตือนปุ่มสีแดงโอเคกดมันเป็นสีเขียวเรียบร้อยแล้วจะทำอะไรดีวะตอนนี้งานมันไม่ค่อยมีอะไรให้ทำเลยเดี๋ยวงั้นตอนนี้ไปอ่านกฎข้อที่3ไว้ก่อนกฎข้อที่3ต้องสังเกตไฟประภาคารอย่าให้ดับแล้วต้องเป็นสีเขียวอยู่ตลอดพยายามดูไฟให้สว่างอยู่ตลอดในทุกกรณีอ๋อนี่ไงรู้ละกฎข้อที่3เมื่อกี้นี่ไงหลังจากที่นั่งดูทีวีเสร็จเสียงมันดังขึ้นอ๋อถ้าเกิดไฟประภาคารดับมันจะขึ้นเป็นสีแดงและมีเสียงแจ้งเตือนโอเคเข้าใจละเดี๋ยวงั้นตอนนี้ขอลงข้างล่างก่อนเดี๋ยวไปเข้าห้องน้ำก่อนปวดเยี่ยวดีนะที่บันไดนี่มันไม่สูงเท่าไหร่โอเคมาเข้าห้องน้ำรอบที่2ละ เสียงใครเคาะประตูวะเดี๋ยวนะโอเคเสร็จแล้วเดี๋ยวออกไปฟังก่อนข้างนอกคือใครวะและตอนนี้เวลามันก็ยังไม่ถึงเที่ยงคืนมันน่าจะเข้าออกได้อยู่
เอ้ยนี่ลีโออยู่ไหมวะ
อ๋อรู้ละลุงไอลีโอเดี๋ยวออกไปหาแกก่อนครับผมมีอะไรครับลุง
ลุงเอาข้าวเอาน้ำมาให้นะเผื่อพวกเองหิวแล้วลีโอไปไหนล่ะ
จะตอบยังไงดีวะ
เอ้ยไม่ต้องพูดหรอกลุงรู้ละก่อนหน้านี้ลุงมาลุงก็เจอรถมันจอดไว้อยู่ตรงร้านอะไรนี่แหละ
อ๋อครับลุงมันไปนัดสาวไว้มันไปกินข้าวนะครับ
ลุงเอาขนมเอาน้ำมาให้นะเองก็พยายามอยู่ข้างในล่ะเพื่อความปลอดภัยเพราะเองอยู่คนเดียวเฮ้ยไอลีโอนี่มีสาวแล้วลืมงานลืมเพื่อนเลยนะเนี่ยเดี๋ยวงั้นลุงขอตัวกลับก่อนนะเดี๋ยวมันจะเที่ยงคืนก่อน
ครับลุงขอบคุณนะครับเฮ้ยเอ้ยลุงครับ
มีอะไรล่ะ
ลุงก็ขับรถเดินทางกลับบ้านปลอดภัยนะครับลุง
เออ
โอเคลุงไปละโอเคเดี๋ยวงั้นตอนนี้เราเข้าไปกินของอยู่ข้างในก่อนแกซื้อขนมจีบกับโค้กมาให้นี่หว่าโอเคไม่เป็นไรเดี๋ยวนั่งกินข้างล่างดีกว่านั่งตรงเก้าอี้ตรงนี้แหละ โอ้ยโอเคถือว่าพอมันอยู่ท้องแต่มันก็ไม่ค่อยอิ่มเท่าไหร่ตอนนี้กี่โมงแล้ววะวิเร็วจังวะเที่ยงคืน11 นาทีละเดี๋ยวเอาขยะไปทิ้งก่อนโอเคทิ้งเรียบร้อยห้องน้ำไม่มีที่ล้างมือด้วยเดี๋ยวขอขึ้นไปข้างบนเลยดีกว่าบันไดขึ้นตรงนี้เขาน่าจะทำเป็นเหล็กเนาะโอเคขึ้นมาข้างบนเรียบร้อยแล้วจะทำอะไรต่อดีวะตอนนี้ว่าจะเล่นโทรศัพท์ข้ามเวลาก็ไม่ได้ดังนั้นตอนนี้แปลงกฎข้อสุดท้ายไว้เลยดีกว่าต่อไปกฎข้อที่เฮ้ยเสียงกระดิ่งมันมาอีกแล้วไปรีบไปกด โอเคโอ้โหมันทำไมดับบ่อยจังวะช่างมันเถอะเดี๋ยวไปอ่านกฎข้อที่4ไว้เลยดีกว่ากฎข้อที่4คุณอาจจะได้ยินเสียงร้องให้ช่วยเหลือดังขึ้นมาจากข้างล่างประภาคารอย่าใส่ใจมันและอย่าตอบกลับใดๆและอยู่ข้างในอย่างเงียบๆโอเคเข้าใจละแต่ผมสงสัยว่ามันเป็นเสียงคนหรือเป็นเสียงใครก็เพราะตามกฎมันบอกว่าถ้าได้ยินเสียงเราก็อย่าไปสนใจแล้วตอนนี้ไม่มีอะไรทำจริงๆนะเนี่ยตอนนี้ระหว่างเลือกไปนอนแล้วก็นั่งดูทีวีโอเคเดี๋ยวงั้นนอนดูทีวีไปก่อนแก้เบื่อแล้วกันมันก็เป็นหนังอะไรก็ไม่รู้หนังเก่าๆไม่มีช่องด้วยเดี๋ยวขอเช็คดูโทรศัพท์แป๊บนึงตอนนี้กี่โมงละตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืน36 นาทีแล้วนี่หว่าเร็วจังวะไม่มีอะไรทำจริงๆนะตอนนี้เดี๋ยวว่าจะขอนอนหลับสักงีบหนึ่งพยายามจะนอนแล้วแต่ก็นอนไม่หลับผมคิดว่าจะนอนเล่นดูทีวีไปเรื่อยๆเผื่อมันจะหลับเอง เฮ้ยนี่เราอยู่ที่ไหนวะเนี่ยเหมือนอยู่ใต้น้ำเลยเฮ้ยชุดอะไรวะเนี่ยมันอยู่ใต้น้ำเหรอวะบ้าจะหายใจออกได้ไงบริเวณรอบข้างมีแต่โขดหินปะการังแล้วก็ปลาหมึกอะไรไม่รู้ข้างหน้ามันคืออะไรอะเราลองไปดูมันคืออะไรวะแม่งโคตรสว่างเลยเฮ้ย โอ้ยเชี่ยโอ้ยโอ้ยตกใจหมดเลย อะไรวะ ฝันเหรอวะเมื่อกี้ อะไรวะ โอ้โห ตกใจหมด เออแล้วตอนนี้มันกี่โมงแล้วเนี่ย ตอนนี้เป็นเวลา 3:21 นาทีแล้วนี่หว่า อะไรวะเมื่อกี้ฝันอะไรวะโคตรแปลกเลย เดี๋ยวลงไปข้างล่างก่อน จะทำอะไรดีวะเราตอนนี้ หัวใจเต้นตุบๆๆๆเลย เขาบอกว่าไม่ให้ออกไปจากข้างนอกหลังจากเที่ยงคืน จะลองออกไปดูไหมวะ จะเอายังไงดีวะ นั่งอยู่ข้างในก็ไม่มีอะไรทำเฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยอะไรนั่นน่ะ เดี๋ยวเฮ้ยกล้องส่องทางไกลนี่หว่า เดี๋ยวหยิบมาก่อน โอเค กล้องนี้มันใช้ได้อยู่ไหมเนี่ย เดี๋ยวงั้นตอนนี้จะแอบค่อยๆออกไปส่องดูข้างนอกดูเผื่อเจออะไร โอ้โห บรรยากาศข้างนอกโคตรเย็นเลย มันอยู่ติดกับทะเล เดี๋ยวขอค่อยๆย่องแอบไปเดินเช็คบริเวณข้างล่างดูก่อน มีอะไรไหมเอ่ย ขอให้ไม่มีอะไรนะ เออเสียงนกมันยังร้องอยู่เหรอวะตอน 3:00เฮ้ยอะไรวะน่ะ รูปร่างเหมือนคนเลย อยู่ตรงน้ำนั่นน่ะ เป็นคนเหรอวะหรือเป็นใคร ยืนโคตรนิ่งเลย เอาเฮ้ยเขาขยับไปตรงโขดหินแล้ว อยากจะลงไปสอดส่องดูว่ะ คนหรือใครวะ ลงไปตรงนี้ก็ไม่ได้เป็นหน้าผาสูงด้วย ไม่รู้ละเพื่อความปลอดภัยเราอยู่คนเดียวขอขึ้นไปข้างบนคืนดีกว่าเฮ้ยเดี๋ยวนะ อยู่ตรงต้นมะพร้าวนั่นคืออะไรวะ เดี๋ยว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 ใครวะ เป็นคนก็ไม่ใช่นะ เสียงเป็นแบบนี้ เดี๋ยวขอค่อยๆแอบขึ้นไปข้างบนดีกว่าเพื่อความปลอดภัย โอเค เข้ามาข้างในเรียบร้อยเฮ้ยแล้วเมื่อกี้ใครวะรูปร่างคล้ายคนแต่มันก็ไม่ใช่คนนะคิดว่า ไม่รู้ล่ะตอนนี้เดี๋ยวขอขึ้นไปชั้นบนดีกว่า โอเค ขึ้นมาข้างบนละ เหมือนบันไดมันจะหักเลยว่ะเสียงเมื่อกี้ ผมคิดว่าผมจะอยู่บนนี้ไปจนถึงเช้าเลยดีกว่า ข้างล่างหรือข้างนอกดูทรงแล้วน่าจะไม่ปลอดภัย ตัวอะไรข้างล่างก็ไม่รู้ ฝันก็แปลกๆอีก ผมคิดว่าจะนอนเล่นดูทีวีจนถึงเช้าเลยดีกว่า
นอนอูสายไหม
มีแต่หนังอะไรไม่รู้ เก่าๆดูไม่รู้เรื่อง เฮ้ย เสียงใครเคาะประตูวะ เดี๋ยวนะเฮ้ยเราเผลอหลับไปตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ย เอ้าทีวีมันดับไปตั้งแต่ตอนไหนวะเนี่ย อย่างนั้นตอนนี้ขอลงไปดูข้างล่างก่อน โอเค เฮ้ย หาวนอน เมื่อกี้ใครเสียงใครมาเคาะประตูวะ เออลืมดูเวลาเลย ตอนนี้กี่โมงละ 5:56 นาทีแล้วนี่หว่า
เออเวฟมึงอยู่ไหมเนี่ยกูมาเองไปประตูให้หน่อย
อ๋อไอดีโอนี่เอง นึกว่าใคร เดี๋ยวเพื่อนแป๊บนึงกูเข้าห้องน้ำก่อน โอเคเรียบร้อย เอ้ย หาวนอน เออ กูออกมาละ
เพื่อนเมื่อคืนนี้กูขอโทษด้วยนะที่กูไม่ได้อยู่เป็นเพื่อนกับมึงอะ
เออเออ กูรู้ไม่เป็นไรหรอก
ตอนนี้ก็จะ6 โมงแล้วกูมารับมึงกลับบ้านอะ
เออ ไปดิ กลับบ้านรออะไรล่ะ
เออแล้วงานเมื่อคืนเป็นไงบ้างเพื่อน
โอ้โห เมื่อคืนนี่ก็หลอนอยู่นะ โอ้โห ไอลีโอมันก็รีบวิ่งเกิน
เออเวฟจุดนี้มันบรรยากาศดีนะเราก็น่าจะมาตั้งแคมป์กันที่นี่
โอ้โหลีโอ กูบอกเลย กูไม่แนะนำเลยแบบเนี้ย ตอนเช้าอากาศดีนะ แต่ตอนกลางคืนไม่โคตรน่ากลัว
งั้นเวฟกูขอโทษละกันเมื่อคืนนี้กูไม่ได้อยู่เป็นเพื่อนมึงอะเดี๋ยวกูยกค่าแรงที่ลุงกูจ้างทั้งหมดให้มึงคนเดียวเลย
ไม่เป็นไรหรอกลีโอ เราแบ่งกันเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ได้ ก็เพราะว่ามึงมาชวนกูทำงานนี้ ถ้ามึงไม่มาชวนกูก็จะไม่มีงานทำ เป็นยังไงกันบ้าง เมื่อผมต้องมาเฝ้าประภาคารหนึ่งคืน ถ้าชื่นชอบอย่าลืมกดไลค์และก็กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ วิธีสมัคร YouTube Membership เพื่อรับสิทธิพิเศษ และสนับสนุนช่อง OverTD กดเข้าไปที่หน้าโปรไฟล์ของช่อง OverTD แล้วก็กดปุ่มสมัครสมาชิก คลิกแตะเพื่อสมัครทำตามข้อความที่ปรากฏขึ้นเพื่อชำระเงิน วิธีการชำระเงิน สามารถชำระเงินได้หลายช่องทางมาก ไม่ว่าจะเป็นเครดิต เดบิต เรียกเก็บเงินผ่านค่ายมือถือ Shopee Pay True Money Wallet PayPal และเครดิตใน Google ท่านผู้ชมสามารถดูสิทธิพิเศษที่ท่านผู้ชมสมัครสมาชิก หลังจากท่านสมัครสมาชิกเรียบร้อยแล้ว ท่านผู้ชมสามารถดูเนื้อหาพิเศษสำหรับสมาชิกได้เท่านั้น คลิปเบื้องหลังกฏแปลกๆก็มีนะ แล้วก็สติกเกอร์สำหรับการคอมเมนต์โคตรเท่ อย่าลืมเข้ามาสมัครสมาชิกกันเยอะๆนะครับ
Yes!